ก็จะมีของเหลวทำหน้าที่หล่อลื่นและป้องกันการเสียดสี โดยหัวใจของมนุษย์ก็จะมีสี่ห้องตามนี้ค่ะ หนึ่ง หัวใจห้องบนขวาหรือ right atrium เป็นห้องที่รับเลือดที่มีออกซิเจนต่ำ ในคลิปนี้ดร.ผู้การขอเรียกว่าเป็นเลือดดำนะคะ โดยหัวใจห้องบนขวาก็จะรับเลือดจากหลอดเลือดสองหลอดคือ หนึ่ง หลอดเลือด superior vena cava คำว่า superior ก็จะมีรากศัพท์ที่แปลว่าเหนือค่ะ ดังนั้นหลอดเลือดนี้ก็จะลำเลียงเลือดดำจากส่วนด้านบนของร่างกายได้แก่ศีรษะ แขนเข้าสู่หัวใจ และ สอง หลอดเลือด inferior vena cava คำว่า inferior ก็จะมีรากศัพท์ที่แปลว่าด้านล่างหรืออยู่ใต้ค่ะ ก็จะรับเลือดดำจากส่วนที่อยู่ใต้หัวใจลงไป ได้แก่อวัยวะภายในและขาเข้าสู่หัวใจ สอง หัวใจห้องล่างขวา หรือ right ventricle ทำหน้าที่ในการรับเลือดจากหัวใจห้องบนขวา แล้วส่งเลือดไปฟอกที่ปอด สาม หัวใจห้องบนซ้าย หรือ left atrium เป็นหัวใจห้องที่มีขนาดเล็กที่สุดเมื่อเทียบกับหัวใจห้องอื่นๆค่ะ มีหน้าที่ในการรับเลือดที่ฟอกแล้วจากปอด แล้วส่งต่อไปยังห้องล่างซ้าย และสุดท้าย หัวใจห้องล่างซ้าย หรือ left ventricle เป็นห้องหัวใจที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และมีผนังหัวใจหนาที่สุด เพราะทำหน้าที่ในการรับเลือดจากหัวใจห้องบนซ้าย แล้วสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นอกจากนี้ในหัวใจก็จะมีลิ้นหัวใจค่ะทำหน้าที่ในการควบคุมทิศทางการไหลของเลือดให้ไปในทิศเดียวกันไม่ให้มีการไหลย้อนกลับ โดยลิ้นหัวใจที่สำคัญก็จะมีอยู่สี่ที่ นั่นก็คือ หนึ่ง ลิ้นไตรคัสปิด มีลักษณะเป็นแผ่นบางๆสามแผ่นประกบกัน อยู่ระหว่างหัวใจห้องบนขวาและล่างขวา สอง ลิ้นไมตรัลหรือไบคัสปิด มีลักษณะเป็นแผ่นบางๆสองแผ่นประกบกัน อยู่ระหว่างหัวใจห้องบนซ้ายและล่างซ้าย สาม ลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนาคำว่า semi แปลว่ากึ่ง lunar แปลว่าพระจันทร์ ซึ่งรวมๆกันแล้วก็อาจจะแปลได้ว่าเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะ และลิ้นหัวใจนี้ก็จะมีลักษณะรูปร่างเป็นถุงคล้ายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวสามถุงประกบกัน ลิ้นหัวใจนี้จะอยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างขวา และหลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรี สี่ ลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนา มีลักษณะเป็นถุงคล้ายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวสามถุงประกบกัน โดยอยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างซ้ายและหลอดเลือดแดงใหญ่เอออร์ตา
Wow.
ส่วนที่สอง หลอดเลือด หลอดเลือดทำหน้าที่ในการลำเลียงเลือดเข้าและออกจากหัวใจ และลำเลียงเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย หลอดเลือดในร่างกายของมนุษย์แบ่งเป็นสามชนิด โดยอาศัยทิศทางการไหลของเลือดเป็นเกณฑ์ ซึ่งหลอดเลือดที่ลำเลียงเลือดออกจากหัวใจจะเรียกว่า artery หลอดเลือดที่นำเลือดกลับเข้าสู่หัวใจเรียกว่า vein และหลอดเลือดที่เชื่อมระหว่าง artery และ vein ซึ่งอยู่ตามบริเวณเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายนั้นก็จะเรียกว่าหลอดเลือดฝอยค่ะ ในตอนนี้เรามาดูกันค่ะว่าหลอดเลือดทั้งสามชนิดนั้นมีความแตกต่างกันยังไง เริ่มจาก หนึ่ง หลอดเลือด artery เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจ โดยทั่วไปจะลำเลียงเลือดที่มีออกซิเจนสูง ซึ่งมีสีแดงสดจึงมักเรียกว่าเลือดแดง ยกเว้นหลอดเลือด pulmonary artery ที่ลำเลียงเลือดจากหัวใจห้องล่างขวาไปยังปอด ซึ่งเป็นเลือดที่มีปริมาณแก๊สออกซิเจนต่ำหรือเลือดดำ หลอดเลือด artery มีผนังหนา แข็งแรง ยืดหยุ่นได้ดี ไม่มีลิ้นกั้นภายในหลอดเลือด และหลอดเลือด artery ก็จะแบ่งตามขนาดของหลอดเลือดได้เป็นสามแบบคือ เอออร์ตามีขนาดใหญ่ที่สุดอยู่ใกล้หัวใจ จากนั้น เอออร์ตาจะแตกแขนงเล็กลงเป็นหลอดเลือด artery ซึ่งจะมีชื่อเรียกตามอวัยวะที่หลอดเลือดไปเลี้ยง เช่น ไปที่ปอด เรียกว่า pulmonary artery ไปที่ตับ เรียกว่า hepatic artery ไปที่ไต เรียกว่า renal artery อันดับสุดท้าย หลอดเลือด arteriole เป็นหลอดเลือดที่แตกแขนงมาจาก artery มีขนาดเล็กที่สุด จะนำเลือดเข้าสู่หลอดเลือดฝอย
Wow.
สอง หลอดเลือด vein เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดกลับเข้าสู่หัวใจ โดยทั่วไปเลือดจะมีปริมาณออกซิเจนต่ำ และมีสีคล้ำ จึงมักเรียกว่าเลือดดำ ยกเว้นหลอดเลือด pulmonary vein ที่นำเลือดจากปอดเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย เลือดจะมีออกซิเจนสูง หรือเลือดแดง โดยหลอดเลือด pulmonary vein จะมาจากปอดซ้ายสองเส้น และปอดขวาสองเส้น หลอดเลือด vein มีผนังบาง ภายในหลอดเลือดมีลิ้นกั้นเพื่อป้องกันเลือดไหลย้อนกลับ นอกจากนี้แรงดันในหลอดเลือด vein จะต่ำมาก จึงต้องอาศัยการหดตัวของกล้ามเนื้อบริเวณหลอดเลือด เพื่อเพิ่มแรงดันภายในหลอดเลือด ทำให้เลือดจากอวัยวะต่างๆ สามารถไหลกลับเข้าสู่หัวใจได้ค่ะ
Wow.
นอกจากนี้หลอดเลือด vein ก็จะแบ่งตามขนาดหลอดเลือดได้เป็นสามแบบคือ เวนาคาวา มีขนาดใหญ่ที่สุดอยู่ใกล้หัวใจ จากนั้นก็จะแตกแขนงเล็กลงเป็นหลอดเลือด vein ซึ่งจะมีชื่อเรียกตามอวัยวะที่หลอดเลือดนำเลือดออกมา เช่น นำเลือดออกมาจากปอด เรียกว่า pulmonary vein นำเลือดออกมาจากตับ เรียกว่า hepatic vein นำเลือดออกมาจากไต เรียกว่า renal vein อันดับสุดท้าย venule ทำหน้าที่รับเลือดที่มาจากหลอดเลือดฝอย และลำเลียงเลือดต่อไปยังหลอดเลือด vein ค่ะ สาม หลอดเลือด
ถ้าคุณกำลังหาหูฟังบลูทูธเอาไว้ใช้ตัดเสียงแบบนี้ หรือแบบนี้
หลอดเลือดฝอยหรือ capillary เป็นหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กที่สุด ซึ่งจะเชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือด artery และ vein หลอดเลือดนี้จะสานเป็นร่างแหแทรกอยู่ตามเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย มีผนังบางมาก และผนังของหลอดเลือดฝอย เป็นบริเวณที่มีการแลกเปลี่ยนแก๊สและสารต่างๆ ระหว่างเลือดกับเซลล์โดยวิธีการแพร่ ในตอนนี้เรารู้โครงสร้างของหัวใจและหลอดเลือดชนิดต่างๆแล้ว ต่อไปเรามาดูด้วยกันค่ะว่าเลือดมีการลำเลียงเข้าและออกจากหัวใจยังไง เริ่มจากหลอดเลือด inferior vena cava และ superior vena cava จะนำเลือดดำที่มีออกซิเจนต่ำเข้าสู่หัวใจห้องบนขวา จากนั้นหัวใจห้องบนขวาก็จะบีบตัวให้เลือดไหลสู่หัวใจห้องล่างขวา ลิ้นไตรคัสปิดจะเปิดออกเพื่อให้เลือดไหลผ่านไปยังหัวใจห้องล่างขวาได้ เมื่อหัวใจห้องล่างขวาบรรจุเลือดจนเต็ม ลิ้นไตรคัสปิดก็จะปิด เพื่อป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ หลังจากนั้นหัวใจห้องล่างขวาบีบตัว และลิ้นหัวใจพัลโมนารีเซมิลูนาก็จะเปิดออก ให้เลือดไหลผ่านไปยังหลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรีและเลือดก็จะถูกลำเลียงไปที่ปอดเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส หลังจากนั้นเลือดที่ฟอกแล้วในปอดจะกลายเป็นเลือดแดง จะถูกลำเลียงในหลอดเลือดพัลโมนารีเวนเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย เมื่อหัวใจห้องบนซ้ายรับเลือดจนเต็มแล้วก็จะบีบตัว ลิ้นหัวใจไบคัสปิดจะเปิดออก เลือดก็จะไหลสู่หัวใจห้องล่างซ้าย เมื่อเลือดบรรจุเต็มหัวใจห้องล่างซ้ายแล้ว ลิ้นไบคัสปิดก็จะปิด เพื่อป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ จากนั้นหัวใจห้องล่างซ้ายก็จะหดตัวทำให้ลิ้น aortic semilunar เปิดออก เลือดก็จะไหลไปยังหลอดเลือดเอออร์ตาและถูกลำเลียงไปทั่วร่างกาย เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สและสารต่างๆ จนกลายเป็นเลือดดำ ไหลกลับเข้าสู่หัวใจที่หลอดเลือด inferior vena cava และ superior vena cava เป็นวัฏจักรการหมุนเวียนเลือดในร่างกายแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ โดยแต่ละครั้งที่หัวใจสูบฉีดเลือดก็จะเกิดความดันเลือดเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งความดันเลือดนี้สามารถวัดค่าโดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าสฟิกโมมาโนมิเตอร์ การวัดความดันเลือดก็จะวัดจากหลอดเลือดที่อยู่ใกล้
อ่ะตอนนี้เหลือประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับลูก สองถึงสาม นาทีนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้ ดูแบบฝึกหัดต่อนะครับ
หัวใจเพื่อให้ค่าใกล้เคียงกับความดันเลือดในหัวใจมากที่สุดค่ะ โดยในผู้ใหญ่ปกติค่าความดันเลือดจะมีค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด ตัวเลขแรกหมายถึงค่าความดันเลือดที่เกิดขึ้นในขณะที่หัวใจบีบตัวหรือสูบฉีดเลือดออกจากหัวใจค่ะ เรียกว่าค่าความดันซิสโทลิก และตัวเลขหลังหมายถึงค่าความดันในขณะที่หัวใจพักหรือคลายตัว เรียกว่าค่าความดันไดแอสโทลิก ในผู้ใหญ่ปกติ หากค่าความดันมีค่าสูงกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ และ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดในขณะที่ร่างกายพัก จะถือว่ามีความดันโลหิตสูงค่ะ แต่หากผู้ใหญ่ปกติมีค่าความดันต่ำกว่า เก้าสิบ และ หกสิบ มิลลิเมตรประหลอด ก็อาจถือได้ว่ามีความดันโลหิตต่ำค่ะ แต่ค่าความดันเลือดในคนปกติก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ได้แก่ อายุ ในผู้สูงอายุจะมีค่าความดันเลือดสูงกว่าวัยอื่นๆ เพราะผนังหลอดเลือดมีความยืดหยุ่นน้อยลง ไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนเดิม หัวใจจึงต้องเพิ่มความดันเลือดให้สูงขึ้นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยด้านเพศ ก็จะพบว่าในวัยหนุ่มสาวเพศชายจะมีความดันเลือดสูงกว่าเพศหญิง นอกจากนั้นก็จะมีปัจจัยของขนาดของร่างกายค่ะ ในคนอ้วนหรือคนที่มีน้ำหนักมาก ก็จะมีค่าความดันเลือดสูงกว่าคนผอม หรือแม้กระทั่งอารมณ์ คนที่มีอารมณ์โกรธ กลัว หรือเครียด ก็จะมีความดันเลือดที่สูงขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดค่ะ จะเห็นได้ว่าหัวใจและหลอดเลือดนั้นมีความสำคัญต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมาก ถ้าสองส่วนนี้มีการทำงานที่บกพร่องไปก็อาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้ค่ะ
อ่าน่าจะถึงเวลาแล้วเนาะ อ่านักเรียนดูแบบฝึกหัดครับผม แบบฝึกหัดนะ มีใครสามารถ โชว์ให้คุณครูได้ดูได้บ้างว่าใบงานที่ตัวเองทำถึงไหนแล้ว รณรณกรเสร็จไหมลูกเสร็จไหมโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม กันนิกา กันนิกาเสร็จหรือยัง กันนิกากรองทอง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วโอ้เยี่ยมมากนันทิพรไซแนบ ปุรณีวีระชัยแล้วก็มีอีกหลายคนเลย เอ่อใครนะที่เรียนด้วยกันสามคนสี่คนน่ะ ใครครับลูก ที่เรียนด้วยกันสามสี่คน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดเนาะ ไปดูเฉลยแบบฝึกหัดกัน อืม พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว <laughs> พร้อมแล้ว อ่ะเราไปดูครับ มองเห็นไหมลูก มองเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาตรวจแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเนาะ นะตรวจแบบฝึกหัดพร้อมๆกัน เรื่องนี้ ลูกต้องรู้ว่า ส่วนประกอบ นะครับต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะในระบบหมุนเวียนเลือดนะครับแล้วลูกก็ต้องสามารถอธิบายได้ นะโดยโดย ใช้แบบจำลองนะครับคุณครูก็จำลองโดยใช้แบบวิดีทัศน์เป็นภาพ สามสี่ มิติให้ลูกดูนะครับนะผ่านวิดีทัศน์ นะลูกสามารถสืบค้นค้นเพิ่มเติมได้จากอินเทอร์เน็ตเนาะเดี๋ยวนี้วิดีทัศน์มันน่าน่าน่าดูมากกว่า แบบจำลองของจริงด้วยซ้ำนะครับอ่ะเราไปดูครับ อันแรกเลยตอบตรงกันหรือเปล่าไม่รู้ หลอดเลือดเวนนะครับ ช่องแรกเลยหลอดเลือดเวนนำเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายเข้ามา ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่เออใช่รณกรบอกใช่นำเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายนะครับร่างกายเราใช้เสร็จแล้วเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยนะครับก็จะปล่อยนะครับ ทั้งของเสียของเหลือ นะครับแล้วก็อะไรต่างๆเข้ามาในเลือดนะในเส้นเลือดนะซึ่งลูกก็เรียนมาแล้วเส้นเลือดมีอยู่สามแบบใช่ไหมครับนะ มีอยู่สามขนาดนะครับมี artery มี vein แล้วก็มีฝอยเนาะ อ่ะ ใส่เข้ามาซึ่งมันจะมีอยู่สองช่องเนาะเลือดหลอดเลือด vein นะครับก็จะนำเลือดส่วนต่างๆของร่างกายเข้าสู่หัวใจ อ่าเข้าสู่หัวใจเสร็จมันก็จะไหล นะไหลเข้าห้องบนขวาก่อน ใช่ไหมตรงไหมตรงไหมห้องบนขวาตรงไม่ตรง อ่าห้องบนขวา อ่านักเรียนเปิดไมค์ได้นะครับเปิดไมค์คุยกับครูได้ ห้องบนขวา
ครูครับ
ครับผม
อ่า เอเตเรียนขวาได้ป่ะครูผมเขียนไปนะ
เออเออ artery artery หลอด artery ไม่ได้ลูก
ครับ
artery มันอยู่อีกเส้นหนึ่งเส้นนี้มันเป็นเส้น vein artery คือเลือดดี
อ๋อ อ๋อครับ
vein นี่คือเลือดเสียโอเคไหม
ครับ
อ่าโอเค อ่าพอเข้ามาห้องบนขวาหรือ atrium ขวานะภาษาอังกฤษ atrium ขวานะครับเข้ามาเสร็จมันก็จะมาเจอกับลิ้นหัวใจใช่ไหม ลิ้นหัวใจ ชุดแรก อ่าชุดแรกเนี่ยเราเรียกมันว่าไตรคัสปิด นะครับเราเรียกว่าไตรคัสปิดก็พอเลือดบีบลงมามันก็จะลงมาห้องล่าง ล่างขวา ห้องล่างขวาเราเรียกว่า เวติเคิลขวานั่นเองนะครับห้องล่างขวา โอเคนะครับ โอเคนะเสร็จแล้วนะครับเลือดก็จะไหล นะส่งไปยังปอดนะครับ ผ่านลิ้นหัวใจ ตรงนี้ที่มีลักษณะเหมือนกับอะไรเอ่ย เหมือนกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวใช่ไหมครับถ้าถ้าลูกดูจากวิดีทัศน์นะครับ ดันขึ้นไปนะครับ บีบส่งไปไหนครับ ส่งไปยังปอดลูกนะส่งไปยังปอดหลอดเลือดเออทารี เลือดนะนำเลือดไปยังปอดนะครับ นำเลือดไปยังปอดก็จะมีนะครับ เพื่อไปทำการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนนะครับแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนซึ่ง ตัวที่จะไปรับออกซิเจนนั่นก็คือเม็ดเลือดแดงซึ่งในเม็ดเลือดแดงก็จะมีฮีโมโกลบิน นะครับ ไปรับเหมือนกับรถบรรทุกอะครับไปรับมานะเราจะเรียกพอมันรับออกซิเจนมาเสร็จเนี่ยเราจะเรียกมันว่าออกซิฮีโมโกลบินเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนในส่วนของระบบ หายใจระบบหายใจต่อนะเรื่องของการทำงานของปอดนะครับ นะหลังจากนั้นเนี่ย นะครับ พอไปฟอกเสร็จใช่ไหมครับ ฟอกเสร็จเนี่ย ฟอกเสร็จนะครับเลือดไปฟอกเสร็จปอดฟอกเสร็จก็จะส่งกลับมานะครับส่งกลับมายังหัวใจ นะครับส่งกลับมายังหัวใจมาทางหลอดเลือดเออทารีนะครับ เอาไปไหนครับเอามายังหัวใจ อ่าไหลกลับมายังหัวใจ นะครับมาห้องไหนก่อน นะครับ มาห้องไหนก่อน มาห้องบน บนซ้ายเราเรียกว่า เอเทียมซ้ายนะครับแล้วก็จะผ่านลิ้นหัวใจที่เราเรียกว่าไบคัสปิด นะเป็นสองแล้วนะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นไตรใช่ไหมเลือดเสียจะเป็นไตร ถ้าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นไบคัสปิดนะครับ แล้วก็จะบีบเลือดลงผ่านลิ้นหัวใจไบคัสปิดครับลงมายังห้องหัวใจด้านล่างซ้ายเราเรียกว่าเวติเคิลซ้าย ถ้าสังเกตดูนะครับลูกเนื้อเยื่อบริเวณหัวใจห้องล่างซ้ายจะมี ลักษณะพิเศษกว่าทุกๆห้องนั่นก็คือมีผนังหนา ทำไมต้องหนาเพราะ ห้องนี้ครับต้องใช้แรงดันในการดันเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสมองแขนขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อไปให้ถึงนั่นเอง นะประมาณนี้นะครับ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ นี่คือส่วนประกอบนะครับของหัวใจขอโทษ แป๊บหนึ่งนะครับ ไปไหนแล้วเมื่อกี้ แป๊บหนึ่งนะ อยู่หน้าไหนนะเมื่อกี้ เฮ้ย ไม่ใช่หน้านี้ หน้านี้ใช่ไหม แป๊บนึงนะลูกพอดีว่า point มันหลายอัน ครูปิด point แป๊บเดียว ทำไมมันไม่โชว์อ่ะ
อยู่ไกลมากเลยครับครู
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับลูก พอยนิเทศการสอน
คุณครู คุณครูอนิวัฒน์นี่ชั่วโมงของคุณครูนี่ใช้เวลากี่สองชั่วโมงเหรอคะ
เอ่อสองชั่วโมงครับ ประมาณสองชั่วโมง
บ่ายโมงครึ่งถึงสาม
ใช่ครับ
บ่ายโมงอืม
อืมบ่ายโมงครึ่งถึงสามโมงประมาณบ่ายโมงครึ่งถึงสาม ประมาณชั่วโมงครึ่งไหมพี่
ชั่วโมงครึ่ง
อืมชั่วโมงครึ่งประมาณนั้น
อือฮึ
เดี๋ยวนะลูกนะครูแป๊บเดียวครูเปิดไม่เจอ ครับ เอ่อไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับ อ๋อ แป๊บนึงนะลูกนะ อ่ะครูเลื่อนเอานี้ก็ได้ อ่ะน้องเห็นเนาะ มองเห็นนะครับ พอดี point point มันหลุดไปเมื่อกี้ อ่ะนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุประบบไหลเวียนเลือดนะครับก่อนที่จะสรุปเนี่ยคุณครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยนำเสนอให้คุณครูฟังก่อนนะครับนำเสนอให้คุณครูฟังก่อน ว่า ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยมันมีโฟลว์ในการทำงานอย่างไร ให้คุณครูกับเพื่อนได้เข้าใจนะครับอ่ะใครจะสามารถนำเสนอก่อนแล้วเปิดไมค์ได้เลย รณกรก็ได้เอาตามความเข้าใจลูก นักเรียนจะต้องสามารถสามารถอธิบายให้ได้ว่าระบบไหลเวียนโลหิตหรือไหลเวียนเลือดอ่ะมันทำงานยังไง อ่ะรณกรก่อนเลยอ่ะปรบมือให้รณกร ครูครูปรบมือให้แล้วนะเนี่ยนะครูปรบมือให้แล้วเนี่ยกด reaction เลยเพื่อนๆกด reaction ได้เลยครับ อ่ะกด reaction ได้เลยอ่าโหเพื่อนปรบมือเต็มเลยเดี๋ยวเพื่อนก็ต้องนำเสนอเหมือนกันรณกรไม่ต้องกลัวลูกผิดอะไรเดี๋ยวจะได้บอกกัน เดี๋ยวครูมีสรุปให้ครับ
คิดหนักเลยครู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอารณกรนำเสนอมาเลย เริ่มต้นจากไหนของลูกอ่ะ อ่าเพื่อนปรบมือกันใหญ่ <laughs> เอาเยี่ยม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 เร็วๆเอาเริ่มจาก อ่าตรงไหนดี ลูกจะเอาจากตรงไหนดี
ลิ้นไบคัสปิด
เอ่อใบเดี๋ยวนะเอาเอาจากข้างนอกก่อนก็ได้ลูกไม่ต้องเอาข้างใน เริ่มเริ่มต้นจากข้างนอกก่อนอ่ะเอาสมมุติครูยกตัวอย่างให้ เออสมมุติว่าร่างกายเราใช้ ใช้เลือดละ เลือดมันเริ่มแบบ คือใช้ใช้ในกระบวนการการทำงานของร่างกายเสร็จแล้วเนี่ยเลือดมันเริ่มแบบ มันจะต้องเข้าไปทำการ ฟอกหรือทำการเปลี่ยนแปลง รับสารอาหารมาใหม่รับออกซิเจนมาใหม่เนี่ยมันต้องทำยังไงเริ่มต้นเลือดเสียจากร่างกายวิ่งไปไหนก่อนเลย มันเข้าไปไหนก่อนเลือด
ตรงที่เข้าไป เอ่อของผมเขียนว่าเส้นเลือดดำครับผม
ครับ อ่าเส้นเลือดดำก็คือเส้นเลือดเวนใช่ไหม อ่าให้เข้าใจว่าเป็นเส้นเลือดเวนเนาะ มันไหลจากเซลล์ต่างๆของร่างกายกลับไปสู่เส้นเลือดแล้วก็เข้าสู่เส้นเลือดเวน นะครับเวนเนี่ยจะส่งไปยังหัวใจห้องบนไหนซ้ายหรือขวา บนซ้ายหรือขวาครับ
น่าจะ ขวาครับ
เอ่อถูกต้องนะครับเลือดจะไหล จาก เอ่อเอ่อไหลจากข้างนอกกันนะครับ ที่ร่างกายใช้เสร็จแล้วเนี่ย ห้องบนขวาหลังจากนั้นห้องบนขวาก็จะผ่านลิ้นหัวใจที่เรียกว่า ใบหรือไตร ห้องบนขวาเสร็จก็มาที่ลิ้นหัวใจมาผ่านลิ้นหัวใจที่เรียกว่า ไบหรือไตรครับ
น่าจะ ไบรครับ
ไตรใช่ไหม
ครับ
ไตรที่แปลว่าสามนะอ่ะโอเคผ่านลิ้นหัวใจนะครับนะครับแล้วก็ลงมายังห้องไหนผ่านลงมาห้องไหนครับ
พลัสโมนา
อ่ะเดี๋ยวนะผ่านลงมายังห้องเดี๋ยวนะห้องห้องห้องล่างอะไรซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
เฮ้ยดูดีๆเมื่อกี้เลือดเข้าขวาใช่ไหมบนขวา
ขวาครับ ขวาขวา
เออมันก็ลงมาที่ผ่านลิ้นหัวใจเรียกว่าไตรคัสปิดใช่ไหมแล้วก็ลงมาห้องล่างขวาหลังจากนั้นพอห้องล่างขวาเสร็จก็จะส่งไปยังปอดใช่ไหมครับเออส่งไปยังปอดอ่ะต่อไปขอบคุณรณกรมากอ่าต่อไปอ่านันทิพรครับลูกนันทิพรนันทิพรคุณครูมองหน้าคุณหน่อยเร็วคุณไม่เห็นหน้าเลยนันทิพรเออนันทิพรเมื่อกี้เนี่ยเลือดเนี่ยไหลจากห้องล่างขวาไปยังปอดละปอดทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนเข้ามาแล้วก็ปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปใช่ไหมครับอ่าก็จะเป็นหลอดเลือดที่เราเรียกว่าเวนหรือเออร์ตารี่ละทีนี้เวนหรือเออร์ตารี่ครับถ้าไปยัง
ใช่ครับ
เออร์ตอรี่
ปอดเนี่ยจะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลือดไอ้หลอดเลือดประเภทไหนครับเวนหรือเออร์ตารี่
เออร์ตอรี่ป่ะคะ
เออใช่ถูกต้องนะครับฟอกเสร็จนะครับผ่านหลอดเลือดเออร์ตารี่ไปยังหัวใจห้องห้องไหนเอ่ยซ้ายหรือขวาทีนี้พอฟอกเสร็จแล้วเลือดดีแล้วนะครับอันนี้ครูคร่าวๆก่อนนะให้นักเรียนอธิบายกระบวนการการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตให้ได้นะครับเออร์ตารี่ก็จะไหลไปยังไหนลูกหัวใจห้องห้องไหนบนหรือล่างอ่านันทิพรยังตอบอยู่นะบนหรือล่างครับลูก
บน
บนบน